สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Decken นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหา Relic Rod กันนะครับ รู้ยัง Dzeed Shop เขามีบริการ map Fisch แล้วนะ มีไก่ตัน map Fisch เริ่มต้นที่ 39 บาท มีทั้งไก่เงิน ไก่เบ็ดต่างๆ เบ็ด Destiny ก็มีนะ บริการกด game pass ราคาถูก และรับเติม Robux แท้ โปรโมชั่นอีกเพียบ บริการอื่นๆก็มีนะ ร้านจดทะเบียนการค้าเรียบร้อย รับรองว่าปลอดภัย 100% เข้าใช้บริการง่ายๆ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยอย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนมาหาด็อกเตอร์เนี่ยที่เรือสำรวจของเขานะครับ โดยเจ้าเรือสำรวจเนี่ยมันจะมีพิกัดบอกอยู่นะ ซึ่งมันจะขึ้นใน map เลยนะครับ เหมือนตามเกาะเลยนะ เราสามารถตามสัญลักษณ์ไปได้เลยนะ พอเรามาถึงแล้วนะครับ ให้เราไปคุยกับด็อกเตอร์นะครับ ซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยจะบอกว่าไอ้เกาะใหม่เนี่ยมันจะมี reward อยู่นะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยไปหากระดูก 10 ชิ้นมาเพื่อได้แผนที่นะครับ ซึ่งกระดูก 10 ชิ้นเนี่ยตกที่ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โดยกระดูก 3 ชิ้นแรกนะครับ หาได้ที่Moosewood นะครับ ซึ่งมี Claw Gill นะครับ Fossil Fan นะครับ แล้วก็ Barracuda Spine นะครับ อีก 3 ชิ้นต่อมานะครับ หาได้ที่Rosalith นะครับ โดยจะมี Spine Bone นะครับ Spine Blade แล้วก็ Shark Fang นะครับ และ 4 ชิ้นสุดท้ายนะครับ คือระดับ Legendary กับ Mythical นะครับ ซึ่งผมจะพาไปหา Spine Fin ก่อนนะครับ โดย Spine Fin เนี่ยจะอยู่ที่เกาะ Snow Cap นะครับ เราสามารถตกข้างหน้าหรือข้างในถ้ำก็ได้นะครับ ชิ้นต่อมา Nessie Spine นะครับ ตกได้ที่ Musgrove Swamp เลยนะ โดยผมแนะนำให้เปิด Aurora นะครับ ถ้าทุกคนอยากได้เบ็ดนี้แบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยคือผมตกไปแค่ 2-3 รอบเลยนะครับ อันนี้ติด buff Aurora นะ มันเลยได้ไวนะครับ และ 2 ชิ้นสุดท้ายนะครับ คือ Ancient Serpent Scroll นะครับ แล้วก็ Ancient Serpent Spine นะ ซึ่ง 2 ชิ้นนี้ตกได้ที่เกาะ Forsaken เลยนะครับ แล้วพอทุกคนตกครบ 10 ชิ้นนะครับ มันจะมีข้อความขึ้นให้เราไปหาด็อกเตอร์นะครับ ก็ให้เราไปหาด็อกเตอร์เลยนะครับ แล้วเขาจะให้แผนที่เรามานะ โดยวิธีไปเกาะใหม่แบบง่ายๆเนี่ย โดยไม่ต้องดูพิกัดก็คือให้ทุกคนไปตรงกลางระหว่างเกาะ Swamp นะครับ แล้วก็ Snowcap นะ ซึ่งมันจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ให้ทุกคนกะดีๆนะ แต่ถ้าไปไม่ถูกก็เราสามารถดูอันนี้ได้นะ พิกัดตรงแผนที่นะครับ หรือไม่ก็ทุกคนขับตามผมมาเลยก็ได้นะครับ พอมาถึงที่เกาะใหม่แล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินเข้าไปตรงกลางนะครับ มันจะมีเป็นสัญลักษณ์ให้เรากดนะครับ ให้เราดูตามแผนที่เลยนะครับ แล้วเราก็กดตามเลยนะ พอประตูเปิดแล้วก็เดินลงมาข้างล่างเลยนะครับ เพื่อซื้อเบ็ดใหม่ในราคา 8,000 นะ โดย stat ของเบ็ดใหม่นะครับ lure speed อยู่ที่ 20 luck อยู่ที่ 25 control อยู่ที่ 0.05 Resilience อยู่ที่ 20 แล้วก็ max กิโล 2,500 ครับ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ คลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ